ที่มีเมียไม่มีฮะ
จมกองตีน
มันจะหมด
เฮ้ยอะไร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 ใครส่งมา
ถ้าผมขอไดน่าเนี่ยได้ไหมครับน่าจะ
มันมีไหม
อุลตร้าแมนไดน่า
ที่เราลองได้นะแต่เราก็มั่วๆเพลงจบเพลงจบเอาปะล่ะ
อันนี้เพลงจบอะ ที่นี่ไอ้มีแต่เพลงจบทุกคนเดี๋ยวร้องเพลงจบให้แล้วกันเพลงจบหนึ่ง
อุลตร้าแมนไดนา
ใช่ฮะ
อุลตร้าแมนไดนาอุลตร้าแมนไดนาตอนต่อไป ตัดตาวนัดตาวนัดตาวนัดตาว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 
อันนี้ทีก้า
โอเคอาโซโลไนเนกายลี
ไอ้สัตว์ เอา อ้าว
คาเซโรไดกิตาริโย ยูมินาคาเรไนเน
โอ้โหเหมือนมาก
วเซระเซกามิการิโย นามินานาคาโรเมนุบาระเฮ้
เฮ้ย
เฮ้ 走り出せ明るくてでけの中島の彼のさなれろいの波のビロ
เย้ เออ
だけを思いたい君だけどだけど
อ้าว
いつまでもいたい
อ้าว
お家庭用の経済はのはえない
โอ้โหเป็นไง นี่เพราะกว่าคนแสดงเป็นอุลตร้าแมนไดน่าเราร้อง คุณมอสมีเมียชื่อน้องอุ้มมือ ใช้ทุกวันใช้ทุกคืน ขอบคุณทุกคนที่แบบมาดูทุกช่องทางเลยนะวันนี้แบบว่า
วันนี้คนคับคั่งมาก
เพราะว่า